ทำอะไรอยู่
อ๋อ นี่ไงกำลังให้อาหารปลาอยู่ แล้วก็เรียนในโทรศัพท์ไปด้วย
ไหนดูสิ ไม่ไปโรงเรียนแล้วจะเรียนยังไง
อ๋อ นี่ไงคะ เรียนออนไลน์ค่ะ
จริงเหรอ
จริงสิ อืม ดูดู
อายังไม่เคยเชื่อ
นี่ ยะหริ่ง Learning
นานมาแล้ว มีเมืองแห่งหนึ่ง อยู่ในดินแดนห่างไกล
ทำไมตัวสายแค่ตัวเข้าตัวออกนี่
หืม ของอายอรุ่นเก่า แต่ของอาเดะรุ่นใหม่ นอกจากเรียนออนไลน์แล้ว ยังสามารถทำได้อีกหลายอย่าง
มีนิทานให้อ่านด้วยค่ะ
อายออยากรู้เรื่องอะไรล่ะ เดี๋ยวอาเดะจะหาในสกรยะหริ่งให้ค่ะ
อายะยะรู้เรื่องตาม
ฮะ อายอไปหาลูกตาลมาตอนไหนเนี่ย ขยันจัง เดี๋ยวอาเดะหาข้อมูลในสกรอำเภอยะหริ่งให้ นี่ไงอายอเจอแล้วคลิปภูมิปัญญาท้องถิ่นของสกรอำเภอยะหริ่ง
ตูเวาะ เป็นภาษาพื้นเมือง ซึ่งแปลว่า น้ำตาลสด หรือน้ำหวาน ที่ได้รับจากต้นตาลโตนด ในทุก ๆ เช้า แบเซ็ง หรือนายเจ๊ะอุเซ็งมะมิง คนขึ้นตาลแห่งจรัง
โอ้แน่นอนจริง
อ๋อ นี่ไง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอยะหริ่ง
อ๋ออยู่ที่นี่เองไม่ไกล
เอ้าอาเดะมาทำอะไรคะวันนี้
อุ๊ยสวัสดีค่ะคร
สวัสดีค่ะวันนี้มาทำอะไรคะ
ู ค่ะ มาตามนัดกับคุณครูเขาไว้ค่ะ
อ๋อ
พอดีพาอายอกับอาเดะมาเที่ยวที่ห้องสมุดด้วย
อายอเหรออ่ะสวัสดีค่ะอายอมาเที่ยวห้องสมุดข้างในเลยค่ะ
ค่ะ
ข้างในเลยค่ะ แล้วอายอสนใจอยากอ่านหนังสือเรื่องอะไรคะ
อ๋อ พอดีอายอขี้อายค่ะ แล้วก็พูดภาษาไทยไม่ค่อยชัด
งั้นอายอเดี๋ยวเชิญไปนั่งข้างในก่อนนะคะ มาเลยค่ะ อายออายอนั่งตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวไปหาหนังสือให้นะคะ ไปหาหนังสือกับครูนะ
ได้ค่ะ
หนังสือตาลโตนดเนี่ยจะอยู่ในหมวดของเกษตรนะหกร้อยเนี่ยอยู่ตรงชั้นนี้เลย ช่วยครูหาหน่อย
ได้ค่ะครู
นี่มันอยู่หมวดนี้ นี่ไง เจอแล้วอ่าการปลูกและการขยายพันธุ์ตาลโตนด น่าจะตรงตามที่อายอต้องการพอดี อายอคะ นี่ไงคะหนังสือตาลโตนด ใช่ที่อายอต้องการไหม
เออใช่แล้วใช่แล้ว
อ่านี่ดูใช่ไหมดิ
ใช่แล้วค่ะ อืม นี่เลย ขั้นตอนและลักษณะของน้ำตาลโตนด จะให้น้ำหวานที่เรียกว่าน้ำตาลใส หรือน้ำตาลสด หากนำน้ำหวานไปเคี่ยวไฟก็จะได้น้ำตาลเข้มข้นในรูปแบบต่างๆ
Tak surat ni sawak kelai.
อ๋อครูคะ
ค่ะ
อายกแกบอกว่ายืมหนังสือกลับไปได้ไหม
ได้ค่ะได้ยืมได้ครั้งละเจ็ดวันนะคะ
อืม
ไอเดียขอยืมหนังสืออันนี้ได้ไหมอยากเอากลับบ้าน
ได้ค่ะได้ยืมได้ครั้งละสี่เล่มเลยนะคะ ได้สี่เล่มครั้งละเจ็ดวันค่ะอายอหนูมีเรื่องจะบอก Kita kecik nayu sikit sikit.
Oh, pandai pandai. เก่งมาก
Lagi.
ครูคะ ขอบคุณนะคะครู
เดี๋ยวหนูค่อยเอาหนังสือมาคืนนะคะ หนูจะมาบ่อยๆเลย
ค่ะ ดีเลยมาบ่อยๆนะคะอายอสวัสดีค่ะ
Bye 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 bye.
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ